เรามาถึงแบบฝึกหัดที่ สามจุดหก แล้วนะครับ ให้ทำการแสดงวิธีหาผลหารเหมือนกับแบบฝึกหัดอื่นๆ แต่ว่าครั้งนี้เราจะทำการหารด้วยวิธีการตั้งหารนะครับ เราจะไม่ใช้วิธีการหารด้วยรูปแบบของการใช้เศษส่วนในการหารแล้วครับ ทีนี้เนี่ยจากแบบฝึกหัดก่อนหน้านะครับ อยากให้สังเกตย้อนกลับไปที่แบบฝึกหัดในหน้าที่ หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ก่อน แบบฝึกหัดตัวนี้นะครับ เราจะสังเกตว่าลักษณะของการหารนะครับ ลองดูนะครับ ในลักษณะของส่วนสุดท้ายนะครับ ถ้ามีการเลื่อนจุดสังเกตเห็นไหมครับ มีการเลื่อนจุดคำตอบมันได้เหมือนเดิมครับนะครับ แสดงว่าการหารด้วยอย่างนี้ครับทศนิยมสามตำแหน่ง แล้วขยับจุดเพิ่มเลื่อนไปนะครับ เป็นสองตำแหน่ง หรือว่าเป็นหนึ่งตำแหน่ง มันจะได้คำตอบเดิม จนถึงถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของ หกสิบสี่ หารด้วยแปด ก็จะได้คำตอบเดิมนะครับ ก็จะได้คำตอบเดิมด้วย ฉะนั้นเราจะใช้ประโยชน์ของตรงนี้นะครับ ก็จะใช้วิธีการเลื่อนจุดเข้าไปช่วยในแบบฝึกหัดนี้นั่นเองครับ ฉะนั้นถ้ายังสังเกตในเรื่องของการหารจากแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ ยังไม่ชัดเจนนะครับ อยากให้กลับไปนั่งมอง นั่งมองเฉยๆก็ได้นะครับ ให้มันชัดอีกครั้งหนึ่งก่อน แล้วค่อยมาเริ่มทำครับ ฉะนั้นเรามาลองดูครับ ฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะครับ สิบหกจุดห้า หารด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ถ้าเราหารอย่างนี้หารยาก เพราะตรงนี้ไม่ใช่จำนวนนับหรือจำนวนเต็ม เราจะใช้วิธีการอะไรครับ เราจะใช้วิธีการเลื่อนจุดไปครับ เราก็จะให้กลายเป็น สิบเอ็ด แทนนะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ หารด้วย อันนี้ก็ต้องเลื่อนจุดไปเป็น หนึ่งหกห้า หรือว่าเป็นการเอาไปคูณด้วย สิบ นั่นเองครับ ตรงนี้คือคูณด้วย สิบ นะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งหกห้า หารด้วย สิบเอ็ด นั่นเองครับ นะครับ เรียกว่าการเลื่อนจุดก็ได้เนาะ ต้องเลื่อนจุดทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะฮะ ตัวตั้งแล้วก็ตัวหาร อ่ะ งั้นเราลองดูครับ อันเมื่อเราทำการเลื่อนจุดได้ ฉะนั้นวิธีทำของเรามันก็จะเป็นอะไรครับ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า หารด้วย สิบเอ็ด ครับ อ่า แล้วเราก็ถึงจะหารได้ครับ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ ห้า ครับ ดึง ห้า ลงมา นะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่ สิบเอ็ด ห้า ลบกันเหลือ ศูนย์ ครับ ขีดเส้นใต้ สอง เส้นจบแล้วครับ ไม่มั่นใจไปกดเครื่องคิดเลขดูครับ กดเครื่องคิดเลขเทียบกันดูระหว่าง สิบหกจุดห้า หารด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หารด้วย สิบเอ็ด คำตอบเดียวกันนะครับ หลักการก็คือเอา สิบ ไปคูณทั้งตัวตั้งและก็ตัวหารนะครับ หรือการเลื่อนจุดไปนะครับ ไม่ต้องไปคิดว่ามันตั้งไปคูณ สิบ คือเลื่อนจุดไปอีก อันนี้เลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งนี้ก็เลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งนะฮะ เลื่อนไปทางด้านขวาก็เลื่อนไปทางด้านขวาทั้งคู่นะครับ เอาละตอบ สิบห้า ครับ ฉะนั้นข้อที่ ข้อที่สองครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ เราต้องเลื่อนกี่ตำแหน่งเนี่ย ดูที่ตัวหารนะครับ ดูที่ตัวหารเลื่อนแค่หนึ่งตำแหน่งนะครับ ฉะนั้นนี่ก็จะเลื่อนหนึ่งตำแหน่งครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งศูนย์จุดแปด หารด้วยหกครับ คือตัวเดียวกันนะครับ มันเท่ากันนะครับ ฉันวิธีทำครับ หารเลยครับ หก หนึ่ง หก ครับ ลบแล้วเหลือ สี่ ครับ มีจุดเลื่อนจุดขึ้นไป ดึงแปดลงมานะครับ เป็นอะไรครับ หก แปด สี่สิบแปด ครับ ลบแล้วเหลือ ศูนย์ ครับ จบแล้ว ตอบ คำตอบอยู่ข้างบนนะ หนึ่งจุดแปด ไม่มั่นใจไปกดเครื่องคิดเลขนะครับ สองตัวนี้เทียบกันดูนะครับ โอเคครับ มาที่ข้อที่สามครับ ทำยังไงครับ ให้มองที่ตัวหารนะครับ ให้มองที่ตัวหารนะครับ เราจะเลื่อนจุด หนึ่ง สอง จุดครับ ฉะนั้นก็จะเลื่อนไปที่ สอง จุดด้วยครับ ก็จะกลายเป็น สี่สิบเก้า หารด้วย สิบสี่ โอเคนะ จะตั้งแล้วก็หารครับ สี่สิบเก้า นะครับ สิบสี่ สิ สิบสี่ สาม นะครับ สิบสี่ สาม เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย สี่สิบสอง ลบกันแล้วเหลือ เจ็ด นะครับ อ้าว เหลือ เจ็ด ยังหารไม่เสร็จนะครับ ยังไม่ใช่ศูนย์ ฉะนั้นตรงนี้คือใส่จุดใช่ไหมครับ มีศูนย์อยู่ตรงนี้ เราเลื่อนจุดขึ้นไปนะครับ ดึงศูนย์ลงมา สิบสี่ ห้า นะครับ เป็น เจ็ดสิบ อย่างนี้ลบกันแล้วได้ โอ้ ได้ศูนย์แล้วครับ คำตอบอยู่ที่ สามจุดห้า เลื่อนจุดอย่างนี้ตรงนี้งงไหมนะครับ ลองดูให้ดีๆนะ ย้อนกลับไปแล้วก็ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ โอ้ย ขอโทษที สามจุดห้า ครับ คำตอบอยู่ข้างบนนะครับ ลองดูข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่มันมีกี่จุดครับ หนึ่ง สอง นะ เลื่อนไปสองตำแหน่ง ฉะนั้นนี่เลื่อนสองนะครับ ก็จะเป็นมาอยู่ที่ตรงระหว่าง เก้า กับ หก นะครับ ก็จะเป็น แปดสิบเก้าจุดหก หารด้วย สิบหก นะครับ เราต้องการที่จะให้ตัวหารนะครับ เป็นจำนวนเต็มนะครับ หรือจำนวนนับนะ วิธีทำ สิบหก ห้า เป็น แปดสิบ ลบกันเหลือ เก้า ครับ อ่ะที่ตรงนี้ถ้าใครยังงงดูให้ชัดๆนะครับ เราเลื่อนจุดขึ้นไปเพื่อจะดึง หก ลงมานะครับ ส่วนตะกี้นี้ นี่เราเลื่อนจุดขึ้นไป แล้วเรารู้ว่าตรงนี้มีศูนย์นั่นเอง เราก็เลยใส่ศูนย์เข้าไปนะครับ ว่ามันเป็นตอนแรกมันเป็นแค่ สี่สิบเก้า นะครับ มันก็คือ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ อ่ะครับ เป็นข้อนี้ก็คือเห็น หก ชัดเจนครับ เลื่อนจุดขึ้นไป ดึง หก ลงมาเป็น เก้าสิบหก เป็น เก้าสิบหก สิบหก คูณ หก นะครับ ได้ เก้าสิบหก ลบกันแล้วเหลือ ศูนย์ ครับ ตอบได้แล้วครับ ตอบตรงไหน เอาตรงไหนมาตอบ ตรงข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ห้าจุดหก เรียบร้อยนะครับ สำหรับหน้าที่ หนึ่งร้อยสอง ครับ